เศรษฐกิจรุ่งเรือง การเมืองปลองดอง การปกครองยุติธรรม เกษตรกรรมมีราคา การศึกษาดีเด่น องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองในฐานะหน่วยงานของรัฐ มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลในด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม โดยให้เป็นไปตามความเหมาะสมและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และเหนือสิ่งอื่นใด หัวใจหลักในการทำงานต้องเป็นไปเพื่อความคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ตำบลเหนือเมืองตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจากทิศเหนือประมาณ 5 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 29 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 18,281 ไร่ มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลยางใหญ่ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศใต้ ติดต่อกับเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ทิศตะวันออก ติดต่อกับกิ่งอำเภอเชียงขวัญ และอำเภอทวัดบุรี ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลดงลาน อำเภอเมือง และตำบลหนองแวง อำเภอทวัดบุรี ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของตำบลเหนือเมือง มีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูง มีความลาดชันเล็กน้อย พื้นที่กว่า68%เป็นพื้นที่การเกษตร โดยเป็นพื้นที่ทำนา 6,999 ไร่ พื้นที่ปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้น 325 ไร่ พื้นที่ปลูกผัก 58 ไร่ และพื้นที่การเกษตรอื่นๆ อีก 171 ไร่ มีแหล่งน้ำธรรมชาติสำคัญที่ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรและปศุสัตว์ได้แก่ หนองแก หนองจองจอย หนองตะกล้า หนองอีเลิศ หนองแคน และหนองทุ่ง มีลำห้วยเหนือไหลผ่านหลายพื้นที่ ตลอดแนวทางตอนล่างของตำบล เป็นน้ำเพื่อการอุปโภคได้ตลอดปี ตำบลเหนือเมืองมี 23 หมู่บ้าน 9,307 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น 20,015 คน เป็นชาย 10,397 คน และเป็นหญิง 9,618 คน คณะผู้บริหาร มีนายไพบูลย์แน่นอุดรเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง นายพดุงศักดิ์พวงช้อย และนายมงคลศรีใส เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายอนันต์จิตวุฒิเลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบล มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้นจำนวน 46 คน การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง มีดร.สมชาวบำรุงชัย เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ทำหน้าที่บริหารราชการส่วนต่างๆ ภายในองค์กรตามภารกิจดังนี้ สำนักงานปลัดจ่าสิบเอกเจนณรงค์ผานคำเป็นหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง นายกฤติเดชพลรักษา และนางแสงเดือนธีรชัยกุล รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบล อาทิ งานธุรการ งานบุคลากร งานจัดทำแผน งานกิจการสภา งานการศึกษา งานพัฒนาชุมชน งานประชาสัมพันธ์ และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองคลัง มีนางสรินรัตน์ นพศรีโรจน์ ผู้อำนวยการกองคลัง มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการดำเนินงานการเงิน การบัญชี การพัสดุ และทะเบียนทรัพย์สิน การพัฒนาและจัดเก็บรายได้ กองช่าง นายอธิปัตย์อภิชาโรจนศักดิ์ มีหน้าที่และความรับผิดชอบในด้านบริหารงานวิศวกรรม งานสาธารณูปโภค งานไฟฟ้าและประปา งานซ่อมบำรุงและงานธุรการ สภาพทางเศรษฐกิจ ประชาชนในตำบลเหนือเมืองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก รองลงมาเป็นอาชีพรับจ้าง โดยในฤดูนอกการเกษตร จะมีการอพยพแรงงานในภาคการเกษตร ไปทำงานรับจ้างในตัวเมือง หรือจังหวัดอื่นๆ เช่น กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป สำหรับผลผลิตที่สำคัญ เช่น ข้าวและพืชผักต่างๆ จะมีพ่อค้ามารับซื้อผลผลิตถึงที่ หรือบางส่วนเกษตรกรจะนำไปจำหน่ายที่ตลาดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และในหน่วยธุรกิจในเขตตำบลเหนือเมือง มีโรงแรมจำนวน 6 แห่ง รีสอร์ทจำนวน 8 แห่ง โรงงานอุตสาหกรรมภายในตำบลจำนวน 3 แห่ง มีร้านค้าที่มาจดทะเบียนพาณิชย์จำนวน 126 ร้าน ด้านศาสนา เนื่องจากประชาชนชาวตำบลเหนือเมืองส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงทำให้พื้นที่ของตำบลเหนือเมืองมีวัดเป็นจำนวนมากถึง 16 แห่ง วัดที่เป็นจุดเด่นในการท่องเที่ยววิถีพุทธได้แก่ วัดวิมลนิวาส ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตำบลเหนือเมืองมีหน่วยงานบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอยู่ 2 แห่งคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหมู่ 10 บ้านหนองนาสร้าง และหมู่ 19 บ้านแดงโนนสว่าง สถานศึกษาที่ให้บริการในเขตพื้นที่ตำบลเหนือเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจำนวน 4 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 1 แห่ง ผลการพัฒนาท้องถิ่นที่ผ่านมา ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในทุกชุมชนที่มีความสำคัญและที่จำเป็นต้องปฏิบัติอยู่อย่างเร่งด่วน เช่น การปรับปรุงถนนหนทางที่มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อ การดำเนินการด้านระบบไฟฟ้า ประปาและโทรศัพท์ให้มีอัตราการมีไว้ใช้สูงขึ้น ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว โดยการสร้างจิตสำนึกร่วมกันในการอนุรักษ์และพิทักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการจัดฝึกอบรมและอภิปรายเสริมในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และดำเนินการตามโครงการรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน การรณรงค์ให้ประชาชนจัดเก็บขยะและคัดแยกเพื่อทำลาย เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ การรับซื้อขยะต้นทาง เพื่อลดปริมาณขยะและสร้างรายได้ให้กับประชาชนอีกทางหนึ่ง ตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านการส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการส่งเสริมและสนับสนุนอาหารเสริม อาหารกลางวันแก่เด็กทุกภาคโภชนาการ และสนับสนุนอาหารเสริม อาหารกลางวันแก่เด็ก พร้อมทั้งส่งเสริมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนในเขตตำบลจัดขึ้น เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างท้องถิ่นกับโรงเรียน ร่วมสืบสานประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น การจัดงานบุญผะเหวด การจัดประกวดสรพัญญะ การร่วมขบวนแห่เทียนพรรษา การจัดงานวันผู้สูงอายุ วันสงกรานต์ และวันลอยกระทง ร่วมกับสถานศึกษา ในการให้ความรู้และสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม การรับรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาร้อยเอ็ดในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัยทุกปี ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากการใช้รถใช้ถนน จนได้รับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ให้การดูแลราษฎรผู้ประสบอุทกภัย และภัยอื่นๆ เป็นการเร่งด่วนเมื่อเกิดเหตุทุกครั้ง สร้างศูนย์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของทางราชการ เพื่อการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย Facebook Page ไลน์กลุ่ม อันจะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของทางราชการ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน มีการจัดการฝึกอบรมอาชีพให้แก่เยาวชน โดยยึดหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียง ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพให้กับประชาชน ส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้ผลิตสินค้าเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาการเมือง การบริหาร ส่งเสริมให้มีการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ เป็นการให้ประชาชนได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพอันพึงมีพึงได้อย่างไรก็ตาม องค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองจะทำหน้าที่ในการพัฒนาตำบลในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง และสนองนโยบายรัฐบาลขานรับโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และมีความพร้อมเข้าสู่ไทยแลนด์ 4.0 สานพลังประชารัฐ บนวิสัยทัศน์ที่ว่า มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวตำบลเหนือเมือง ทุกๆคน